สวยเดียงเอ้ยปอปีหางนางเลี้ยงได้ก็เสียงปีอำดึงก็เสียงปีอำดึง เรื่องมันโดเหมือนนกถูกขึ้นเหมือนย่างถูกพาเรื่องมันโดเหมือนเอากาตีขานกเก้าถูกปินจีกังกงที่เก่าปันเลี้ยงน้อยเมตตาโมนิปอไลหูกับบันซอยมวยจู้หอมกูเด่นยามที่เก่าปันเลี้ยงอ่อนคนงาม ชา มันมาเมื่อใดกำใดพอปิมได้เดียงนอนขายามาเปลี่ยนเมตามก็แสงเปียมบางก็ไปใช้ปิมไปปึงพาก้มได้เอาหน้าตัวนาวแก้มไก่แก้มซับซ้ำหน้าไก่เพราะว่าปิมได้เจ๊เจ๊ก็แสงปิมดิมเมื่อใดใครจะดิมเจ๊จับจันตาเมบ้านไก่บิดมีเขาเขามันแก้มไปวงแจงเมืองปอดุมพอหนูนางเลี้ยงกัดเบียนขาดเมื่อได้เด่นนกจงหัวปากตานครับจ้อยมาโชยามนั่นก็ดึงตา ปี สมาในคืนนี้ปีฟองเอานางแดงเนี่ยมาเปลี่ยนเมปีฟองขึ้นพอพิมพ์ได้ก็แสงปียมดึง ถ้าว่าเมื่อได้เลยลำนี้นกฐานวีต่างโดนกายเปลือกผิวปอนมันจังเกี่ยวหนูแมงจอนกับกินวงใส ถ้าได้เดตั้งใหญ่งาเดียฮัดที่งางอนเดียเอื้องคำรุมมาดกูป่าดีเขียดตบมืออันเขียนคอกปองไว้ กว่าดิมือปี สมาปฏิปองเอานางเลี้ยงตานิ่มได้ก็เสียง สมาปฏิตาเพปีจอมแมวเขียนหมูเสือของเท้ายัดโกกูคุณโวในเตียงจุงลุ่มมีตูดาบเข้าปิดไปจังไหนเต้า ปี เฮ้ยเดียงเอ้ยปีเดียมาปองเอานางได้ตานั้นก็เสียงเปียมบางก็เสียงปีนชู ถ้าไหนเดี๋ยวดูก่อนในป่ามาพกแต่วันนี้นิ่มจองอิงคุ้งพม่าผ่านมานกาหันกันวอถ้าไหนเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวดิมขอกว่าหมอดิมเดาอย่างเขาว่าดิมหมอดองกัง เมื่อได้มากอกได้กินพานข้าวสารเด็กก็ได้กินไก่ปดจิ้นแห้งใหญ่ๆก็ได้ห่างซ้ำแมวคงปนหือปลาดวงจับจงหางแมวคงปนหือปลาลำดอกตาลยามนั่นก่อยวาง သင်ဝႃႈၼႂ်းၶိုၼ်းၼႆႉ ပီႈတေမႃးႁၼ်ၼၢင်းလႅင် သင်မီးၸႂ်ၶႂ်ႈမၵ်ႉ သင်မီးၸႂ်ၶႂ်ႈႁၵ်ႉ ၸွႆႈပိမ်ႇပၢၵ်ႇ သင်ဝႃႈၼၢင်းလႅင်ပဵၼ်တေႃႇ ၵေႃႈၸၵ်းတေႃႇမႆႈၶၢတ်ႇ ၵိၼ်ႁတ်းၵိၼ်တဝ်ႈ ပေႃးၽႂ်ၸိူဝ်း 3000 ပေႃးယွမ်းလွင်ႈၸႂ် ပေႃးဝႃႈၼၢင်းလႅင်တေႃႇၼၢင်းလႅင်တႄႉတႄႉ ပေႃးလင်မိူဝ်ႈၸဝ်ႉ ၼွမ်းမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၵူမ်ႈ ပေႃးလင်မိူဝ်ႈယၢမ်းဝၼ်း ၼွမ်းမၼ်းဢမ်ႇဢႃ ပေႃးလင်မိူဝ်ႈလႃး မိူဝ်ႈၸဝ်ႉ မိူဝ်ႈၵၢႆ မိူဝ်ႈလႃး သဵင်တင်ယူႇၶၢင်ႈၶၢင်ႈ ၶႂ်ႈယူႇၼႂ်းႁၢင်ႈၵေႃႈႁုၼ်ႇ ပေႃးၼွင်ႉၵႅၼ်ႇထုၼ်ႇ ၵၼ်မႃးပေႃးၼၢင်းလႅင်တႄႉ ပဵၼ်ဝူင်းမိူင်းၵႅဝ်ႈ ၵၢပ်ႈသူမိူင်းမၢၼ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈ ပဵင်းႁၵ်ႉၵူႈဝၼ်း မီးၵႃႈတေႃႇပႆၵႂႃႇႁၢင်ႈမႆႈ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးၸဵၼ်ႇၸႃႇလေႃႇလႅင်ဢိူၺ်း ၼင်ႇႁိုဝ်တီႈၶိုၵ်ႉၼွင်ႉၵွႆၸဵၼ်ႇၸႃႇပွင် ၼင်ႇႁိုဝ်တီႈတူဝ်တွၼ်းၼၢင်းလႅင်ၵွႆၸဵၼ်ႇၸႃႇတၢၼ်ႇ ၵၢၼ်ၼၼ်ႉလွင်ႈသွၼ်ႉယၢပ်ႇၶၢင်ႈမၼ်း တီႈတီႈၶီၵိူဝ် ဢၼ်ၸႄႈၸႄႈၵေႃႈ ၵူဝ်လႆႈတၢႆ ၸုင်ႇၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၼႆႉဢိူၺ်း။
ဝႃႈထႅင်ႈသႅၼ်သုင်
ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးပၢႆႈၶႃႈ တေၵႂႃႇပၼ်လႅင်းမွင်းဝူဝ်းတိုၼ်း ပေႃးတေၵႂႃႇၽႄပီႈသၢမ်လိူင်ႈ ၵၢၼ်လေႃးၵၢၼ်လိူင်ႈၼွင်ႉယႃႇၶီယႃႇ ပေႃးဝႃႈၼၢင်းလႅင်လႄႈ သႃႇပေႃးၵပ်းပီႈသၢမ်မႃးၵေႃႈ ႁၢၵ်ႇၼွင်ႉၵွႆၸဵင်ႇသတၼ်းၶႆႇၵၼ် ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈမႂ်ႇမႄႈမႂ်ႇ ႁဵတ်းယဝ်ႉၵွႆၶႆႇလွႆလွႆ ၸင်ႇမႃးပၢင်ႇသွႆဝွႆ သွင်ၵေႃႉႁႃႈၵေႃႉ သေပီႈ။ သမ်ႉမႃးၵမ်းၼႆႉ ပၢႆႈသုၼ်ႇတူဝ်ၼၢင်းလႅင် တႄႉတီႈယၢင်ႈဝႆႉပဵၼ်တွႆႇ ၵၼ်လႃႈသဵင်ၸၢႆးၵေႃႈ ၸင်ႇမႃးၶပ်ႉၶႆႈၸွမ်းဝႆႉ တီႈပွတ်းပွင်ဝႆႉ လွႆလွႆ ပွတ်းလူင်းပွင်ပွႆႇၽႃႈ ယင်းဝႆႉတေႃႇၼႃႈလႅင်ဢွၼ်ႇၶႃႈယၢင်ႈ ၵမ်းသဵင်ၶႃႈတႃႇပေႇပီႈသၢမ်ယၢင်ႈ ၸင်ႇမႃးပွတ်းဝႆႉတီႈႁူဝ်ၶဝ်ႇ ဢၼ်ၽူႈၼၢင်းလႅင်လႄႈပွင်ၼွၼ်း ၸင်ႇမႃးပွတ်းဝႆႉတီႈၵေႇသႃႇသွၼ် ၽွမ်ႉဝႆႉဢၼ်ၽူႈၼၢင်းၵွၼ်ႇမိူဝ်ႈၸဝ်ႉ သမ်ႉပၼ်ႁဝ်းၵႆမိူဝ်ႈၼႃႈ ၵမ်းၼႆႉ တီႈတေႃႇၶၢဝ်ႇ သွင်မိုဝ်းတႃမိုဝ်းတူမ်ႈ ၸိုင်လူမ်းၼၢင်းလႅင်ၵေႃႈ တီႈၼႆႈ ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉပီႈၼွင်ႉ ပဵၼ်ၽူႈမႂ်ႇမႄႈမႂ်ႇ ႁဝ်းႁႂ်ႈၵၼ်တိူဝ်း သူမႃးလီတိူဝ်း ယၢင်ႇဢၢင်ႈပီႈဢိူၺ်း ယၢင်ႇတိူဝ်း။ သဵင်ၼၼ်ႉ လၢႆတၢင်းၵေႃႈ မၼ်းသဵင်ၵိၼ်။
ႁဵတ်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈသီၶဝ်ၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈဢွၼ်တၢင်း။
ဝႃႈပဵၼ်သဵင်ၵႂၢမ်းၶႃႈ ၽွင်းႁေႃးသဵင်ယွတ်ႈတႃ ဢၼ်မႃးၼင်ႈၵႂၢႆးတေႃႇၼႃႈ မႄႈႁၢင်ႈမႄႈႁိူၼ်းမႄႈမၢႆႈ 14 15 သၢဝ်ၼွႆႉမႄႈယိင်း ฟัง เนอ เจ้ากำกึดโหคิด เดี๋ยวข้านิ่งมาขึ้นออก กันมาพี่น้องตังในกำนอก เปิ้นสำยอกปันสู้ สำมาต้องมาบาทหนึ่งก็จู หมูหนึ่งก็ได้เส้นปันเจ้า หมูหน้าเก่าเงาเปิ้นต้องไว้วันตัง ตามไม่ดูตาเปียปีสามน้อย ขี่รถไต่จอมตัง มาสวัสดีน้องขยัง กำนี้สมาคาที่เจนจาเจินจอดจอดเจเจ สำจันพาเจเจเจอรุณา สมาจานันตาบุญ อันมาพาดียาสองโกเมเจเจก็มาปันสุนสมาเงินอ่อนชิมมู อันว่านางเอ๋ยของนั้นดูสมาเป็นเมซ้อนเอิง สุดเท้าเดี๋ยวเอากันมาเจอำผิดอำเปิงด้วยดึงกันสัง เมื่อเดี๋ยวนี้เฮามายากันเอ้ย มาขึ้นบันปันหลัง สมาเจจาปันบ่าปันเฮียงคาเทียง หน้าหือเดียวมันไปเปิงหาดเทียง มาขึ้นกำเก้าเทียง มันจะหนึ่งหมื่น เฮามาขึ้นเมื่อปีก่อนเดือนซืน สุดเท้ายังไปเปิงดื้อก็ดีเออ กันมาจมยาวน้องนานตาบนเอ้ย ก็ข้าว่าสาธุยินจม เหมือนดังข้ามาปั๊มไม้ยาดมสู่ข้าวเดินหา สุจะมาวางไว้ต่อหน้าข้าก็สั่งเตมาจม จมเพชรท่านหนึ่งจม เหมือนดังข้ามาเที่ยวตั้งมาวันนี้ จะได้คำถ้วยหนึ่ง น้ำหนักมันมีอยู่หมื่นปลายกลม อันสู่ปันตาเปปีสามน้อยควันต้น มาเปลี่ยนยินจอยยินความยินปันจอย ข้าปันตาเปปีสามน้อยใบสีใบหาใบไว้ก็สาธุยินจมเสียปี อันว่าซอยปิมปัก บาลาว่าใจนันตาบุญเดนางเอ้ยหอนยินัก เดสมาซอยปันสู้ บาลาว่าสีเต้าสองก็เดผมเมดูเจอดุนาสมาซอยสู้ปันคา บาลาว่าสีเต้าสองก็เดดูตาเดนา มาเตตาพอข้าก็สาธุยินเกย เขาก็ได้ฮักกันเจอดูเอ้ย สัมปอยอยู่ 10 ปี เขาหนีจากกันเจอดูนา 7 ปีปีเขา ในวันนั้นข้าได้เต้าผัดกันไว้มันจะหนึ่งหมื่นมากขึ้นปีก่อนเดินซื้อนั่น ปี သမ်ႉမႃးၸိၼ်းၸႃးတႄႉ မိူဝ်ႈပၢင်ၵွၼ်ႇဝၼ်းတၢင်း ၸဝ်ႈၵေႃႈပဵၼ်တႆးယီႈတႆးသၢတ်ႈတႄႉ ဢရိၼၢမ်းလႆႈမႃးၶိုၼ်ႈထၢမ်ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈ ၵၼ်မႃးၸႃႉၼၼ်ႉ တႃႇပုၼ်ႈဢိူၺ်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးယွၵ်ႇဝႆႉ ၽၢၵ်ႇလင်ၽၢၵ်ႇၶၢင်ႈ ၶိုၼ်ႈယႃႇထုမႃး တီႈသိင်ၸဝ်ႈၵေႃႈတႄႉ ဢရိၼႃႇ ၶိုၼ်ႈယႃႇထုမႃးပၼ်ၸဝ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၼုမ်ႇဝႃႈထဝ်ႈ ၽႂ်ၵေႃႈပေႃးမႃးသွင်ၵေႃႉၽူဝ်မေး မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ တီႈၸႃႉၼၼ်ႉ တႃႇပုၼ်ႈပဵၼ်ၽၢႆႇၸေႇတီႇသင်။ ဝၢႆး ဝႃႈၶႃႈတေမႃးၵိုတ်းၸွတ်ႇၸွတ်ႇတႄႉတႄႉ ၵႃႈၶဝ်တႄႉၵၢၼ်ၵိုတ်းတႄႉတႄႉ ၵၼ်မႃးၸေႇတီႇတႄႉ ဢရိၼႃႇ ပဵၼ်ၽၢႆႇလပ်းတွၼ်ႈၶႅၵ်ႇ ဢၼ်မႃးၸၢႆးၼၼ်ႉ တႃႇပုၼ်ႈတႄႉ ဢရိၼႃႇ ယၢမ်းမိူဝ်ႈမီးၵၢၼ်ၽိတ်းၵၢၼ်ၽႅၵ်ႇ ယၢမ်းမိူဝ်ႈပီႈၼွင်ႉၶႅၵ်ႇၼွၼ်းႁိူၼ်း တူၵ်းၸၢႆးၼၼ်ႉ တႃႇပုၼ်ႈတႄႉ ဢရိၼႃႇ သၢတ်ႇလဵၼ်ႈၼႆႉ ပႆၵူတ်ႇတေလူၽုင်ၶႅၵ်ႇ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးႁဵတ်းတႄႉတႄႉ မၼ်ႈမၼ်ႈၵၼ်ႇၵၼ်ႇ ႁိုဝ်မၼ်းယႃႇမၼ်းပႅၵ်ႇ လႆႈပျေႃႇၸႂ်သၢင်ႈ ပေႃးၽႂ်လႆႈမီးဝေႇၵၢၼ်ၵိၼ်တီႈၵိၼ်တီႈတၢၼ်း တႄႉတီႈၼႃႈ ၵေႃႈမိူဝ်ႈၵူဝ်ၽိတ်းပၢင်းၵမ်ႇပၢႆးၸဝ်ႈ ဢမၼ်းဝႃႈထဝ်ႈပႆၵေႃႈ သႃႇထုၸုင်ႇယွၼ်း ၸမႃးၵိုတ်းမိူဝ်ႈပၢင်ၼႆႉတႄႉ ၸႃႉတေမိူဝ်ႈပၢင်ထႃႇဝၼွၼ်းတႄႉဢိူဝ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမႃးတဵၼ်းၸႃႉလႄႈ ၸၢႆးၼၼ်ႉ တႃႇဝုၼ်ႇဢိူၺ်း တီႈႁၢမ်ႈပႆၼင်ႈၼႃႈ ၵေႃႈၵူဝ်မၼ်းမီးၵီႈတူဝ်တွၼ်း ဢၼ်ၸဝ်ႈၵိုတ်းၵၢၼ်မႃး မိူဝ်ႈပၢင်ထႃႇဝၼွၼ်းဢိူၺ်း ၵေႃႈၶေႃယႃႇတူၵ်းလူင်းတင်ႈၸႂ် မိူၼ်ၵႂၢမ်းၵိုတ်းသွႆးတွင်ႇမႆႈ ၸူႉၵူႈၵူႈဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်မႃးငိုၼ်းလႄႈၵပ်းၶမ်း တႄႉတီႈၼႃႈ ၸၢႆးၼၼ်ႉ တႃႇဝုၼ်ႇၵူႈ မၢၵ်ႇၼမ်ၼိူင်းၶႂၢၼ် ၸမႃးပၼ်လၢပ်ႈၵွၼ်ႇ သူၸိုင်လႆႈၼွင်ႉ ၶိုဝ်းၸႃႉတေမိူဝ်ႈပၢင်ၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈၼေႃႈ။ မႃးတၢၼ်းပၼ်ၶွၼ်ႇတုၵ်ႉ ၸၢႆးၼၼ်ႉ တႃႇဝုၼ်ႇၵွႆတၢၼ်းဢဝ်မုၼ်ဢိူဝ်ႈ ၼၢင်းဢိူၺ်းဢွင်ႇဢိူၺ်း သူၸဝ်ႈမႃးတၢၼ်းၶုၼ်ၵွႆတၢၼ်းဢဝ်ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈသူၸဝ်ႈသွင်ၵေႃႉ တေၽူဝ်မေးဢွမ်တိတ်းဢွမ်တၢၼ်း ပၼ်ၵိၼ်ၶႃႈတႄႉတႄႉ ပႆသိပ်းပႆႁႃ တၢင်းဢဝ်ၼႆႉၵႃႈၼႃႈယူႇပျေႃႇၵိၼ်သၢၼ်း ၽူႈသူၸဝ်ႈသွင်ၵေႃႉ လႆႈသတိတႃႇသမ်ႇလၢၼ်ႇ ၸေႇတၼႃႇ တဵဝ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မိူဝ်းၼႃႈ ၵေႃႈၽူဝ်ဝႃႈၸဝ်ႈမေးၵေႃႈဝႃႈၶႃႈ ႁိုဝ်ၵႃႈဢွင်ႇၶၢႆမၼ်း ၵိၼ်ၵိၼ်တၢၼ်းတၢၼ်း ၸုမိုဝ်းသိုဝ်ႈထုၵ်ႇၶၢႆပဵင်း ငိုၼ်းၶမ်းလႅင်းတဵမ်ၵၢင် ယူႇတၢင်းၼၼ်ႉ ၵိၼ်တၢၼ်း တၢင်းတုၵ်ႉယႃႇမႃးပၢၼ် တၢင်းၽၢၼ်ယႃႇၵႆ တၢင်းၶႆႈယႃႇမီးတႄႉပီႈ။
ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈမႃးပၼ်လၵ်းၵူၼ်းလီတႄႉ ယူႇၼႃႈၵေႃႈယူႇလီၵိၼ်လီ ၵေႃႈယူႇလီၵိၼ်တဝ်ႈ လဵင်ႉလုၵ်ႈလၢၼ်ၸဝ်ႈပေႃႈၵုမ်ႇသီႇဝၢင်း ငိၼ်းလႄႈၵပ်းၶမ်း ႁိုဝ်မိူၼ်ၼမ်ႉဢွၵ်ႇမေႃႇ ႁိုဝ်လႄႈသုင်ၵေႃႈပဵင်းၼႅင်ႇၽူႈလွႆး ၶႃႈမႃးပၼ်ၽွၼ်းဝႆႉႁင်းၵွႆး ၵမ်းၼိုင်ႈတီႈတူၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်တွၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ ဝၢင်းဝႆႉပၼ်ၼၢင်းလႅင်ၸူးၶိၼ်ၶႃႈ ဝႆႉပၢတ်ႇသိမူႇ ၵႃႇလၶၢၼ်ပၢင်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈတေၶေႃယင်ႉဝၢင်းၸူး ငိုၼ်းဢွၼ်ႇ 10 မူႇယၢင်ႇၵိူဝ်။